สวัสดีครับนักเรียน สำหรับในคาบนี้เนาะเราก็จะมาเรียนรู้มาทำความเข้าใจ นะ วิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับเกี่ยวกับเรื่องมารยาทไทย ขึ้นชื่อว่ามารยาทไทยนะ ก็ไม่ใช่ยอว่าเราเป็นคนไทยว่ามารยาทไทยนี่คือน่าจะงดงามที่สุดในโลก ก็ ถ้าหากว่าพูดไปแล้วมันก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ คนไทยเราก็เป็นอะไรที่ มีดีเหมือนกับคนอื่นเขาเหมือนกันครับ นะ ฉะนั้นเราเป็นคนไทย สำหรับมารยาทไทยนั้นก็เป็นสิ่งที่คนต่างชาตินั้นให้การยอมรับว่าคนไทยนั้นเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีมารยาทเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะ สบายๆยิ้มแย้มแจ่มใส และก็เป็นประเทศที่ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนประเทศอื่นทุกเมื่อโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะเอารัดเอาเปรียบอะไร นี่คือสิ่งที่ เท่าที่ได้อ่านมามักจะเจอคนต่างชาติเขา พูดถึงประเทศไทยแบบนี้ครับแต่ถามว่าคนไทยเราที่ มีคนไม่ดีทำอย่างโน้นทำนี้มีไหมก็มีแต่ว่ามีน้อย อ่ะทีนี้พอพูดถึงมารยาทไทยปั๊บ ก่อนอื่นนั้นเราก็ต้อง มาทำความเข้าใจหรือว่ามาทำความรู้จัก มารยาทไทยว่ามารยาทไทยนั้น มันเป็นอย่างไรมาอย่างไรเขาบอกว่า มารยาทไทยนั้นเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยที่ปฏิบัติต่อกันมา แสดงให้เห็นถึงกริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยของคนไทยเห็นไหมครับ นี่คือ คำว่ามารยาทไทยมันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไปแล้วครับ ก็คือไปลามาว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ขอโทษทำผิดอะไรแบบนี้ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือ ยกมือไหว้ มีคำขึ้นต้นคำลงท้ายผมหนูข้าครับอะไรประมาณนั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ฟังดูแล้วมันลื่นมาก นะคนนี้น่าจะพอเป็นพ่อเราเรียกพ่อคนนี้น่าจะเป็นลุงเราเรียกลุงคนนี้น่าจะเป็นป้าเรียกป้าคนนี้น่าจะเรียกพี่เราเรียกพี่ แต่ต่างประเทศเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ มีแต่ยูกับไอเท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่มันแตกต่าง เราถ้าเป็นพ่อของแม่ก็เรียกตาเป็นพ่อของพ่อก็เรียกปูอะไรประมาณนั้นนี่คือคนไทยเรา และก็มารยาทก็ค่อนข้างที่จะงดงามการไหว้ คนไทยไหว้สวยมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอเคนะครับมารยาทไทยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเนาะที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแสดงให้เห็นถึงวาจาที่สุภาพเรียบร้อยอ่ะทีนี้เรามาพูดถึง มารยาทไทยในการ แสดงความเคารพและการทักทายครับข้อที่หนึ่งครับ บอกคนไทยนั้น นอกจากต่างประเทศยกย่องว่าเราเป็นคนที่มี ความมีกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยแล้ว มารยาทในการเคารพและการทักทาย ข้อที่หนึ่งครับคนไทยเรานั้นเขาบอกว่า เป็นการแสดงความเคารพเป็นวัฒนธรรมอันดีของไทยที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา นี่คือ ข้อที่หนึ่งคือมารยาทในการแสดงความเคารพการทักทายครับ เพราะว่าเป็นการแสดงความเคารพก็คือ ยกมือไหว้ครับ คุณลุงสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีค่ะว่ากันไปผู้หญิงผู้ชาย ครับ ค่ะหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้นี่คือ ทักทายก็พูดเพราะคำลงท้ายก็พูดเพราะ เขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมอันดีของไทยที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาก็คือจากโน้นจากอดีตรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายรุ่นทวดรุ่นเทียด รุ่นเทียดอะไรไปจนมาถึงรุ่นพวกเรา ก็ยังมี ประเพณีวัฒนธรรมที่ ดีของคนไทยเกี่ยวกับกิริยามารยาทครับไม่ จางหายหรือว่าไม่เสื่อมคลาย นะเป็นอะไรที่คนต่างชาตินั้นชื่นชอบมากและหลงใหลมาก ข้อที่สองมารยาทในการพูดครับ นอกจากการทักทายแล้ว ทักทายก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ถ้าเป็นผู้ชายก็ผมลงท้ายด้วยครับถ้าผู้หญิงก็หนูฉันลงท้ายด้วยค่ะ ไปเจอก็ไหว้จะกลับลาก็ไหว้ ไปลามาไหว้นี่คือมารยาทของคนไทย ทีนี้มาพูดถึงมารยาทในการพูดบ้างว่าคนไทยนั้น เป็นอย่างไรเขาบอกว่าการพูดก็ถือเป็นการสนทนากับผู้อื่น เราก็ควรที่จะใช้ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะ ไม่พูดเสียงดัง ควรมีคำลงท้ายผู้ชายครับผู้หญิงครับ เห็นไหมครับการพูดสนทนาของคนไทยเรานั้นต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพเรียบร้อยไพเราะและลื่นหู ไม่พูดดังจนเกินไป ยกเว้นว่า ถ้าอยู่ไกลกันก็อาจจะตะโกนบ้าง แต่คนไทยถ้าพูดคุยกันนี่คือจะพูดกันเสียงไม่ดังมาก นะเขาเรียกว่ารู้จักมีมารยาทในการพูดไม่ค่อยหรือดังจนเกินไปเอาที่พอดีพอดี และคำลงท้าย ครับผู้ชายผู้หญิงค่ะ หรือว่าคำขึ้นต้นผมหนูฉัน นั่นคือมารยาทของคนไทยเราครับที่ เป็นอะไรที่ทำให้ ใครที่มาพบเห็นนั้นหลงไหลมาก เกี่ยวกับมารยาทไทยนะเกี่ยวกับการทักทายหรือว่าการแสดงความเคารพ ทีนี้นอกจากการทักทายและการแสดงความเคารพแล้วทีนี้เรามาพูดถึงมารยาทในการยืนครับข้อที่3คนไทยก็มีมารยาทครับในการยืน การยืนจะปฏิบัติแตกต่างกันตามโอกาส ทำไมถึงได้พูดอย่างนั้นครับว่าการยืนนั้นจะปฏิบัติแตกต่างกันตามโอกาสเช่นต่อหน้าผู้ใหญ่เราก็ควรที่จะยืนห่างพอเหมาะคำว่าพอเหมาะคืออย่าชิดมากหรืออย่าห่างมาก เวลายืนต่อหน้าผู้ใหญ่ โดยการยืนตรงครับ นะเท้าชิดโน้มตัวเล็กน้อยมือ ซ้ายกับขวา กันอยู่ต่ำกว่าระดับเอวก้มหน้าเล็กน้อยหรือโน้มตัวเล็กน้อย เหมือนกับเราแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ นั่นคือเวลาเรายืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ใจยืดอก ก้มลงเล็กน้อย เหมือนกับเราแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนกับ ผู้ใหญ่หรือว่าพูดง่ายว่าเราให้เกียรติท่าน มือเราก็ไว้ให้มันดูสุภาพเรียบร้อยนั่นคือมารยาทในการยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ แต่เชื่อว่านักเรียนของรุ่นที่เรียนเนี่ยคือทุกคนได้ทำอยู่แล้วตอนเช้าเวลาเข้าแถวเวลาคุณครูให้ความรู้ให้ คำว่ากล่าวตักเตือนในตอนเช้าตอนเข้าแถวอะไรแบบนี้ก็นักเรียนทุกคนก็จะยืนแบบนี้นะ ก้มหน้าเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นภาพออกมาที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม นั่นคือมารยาทในการยืนสำหรับคนไทยเราครับส่วนประเทศอื่นเป็นอย่างไรคือเราก็ไม่ขอกล่าวถึง ต่อไปข้อที่4ครับ เราจะพูดถึงมารยาทในการเดินครับ สำหรับมารยาทในการเดินนั้นก็บอกว่าการเดินในที่สาธารณะก็ควรที่จะ เดินด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะ ไม่เดินแบบเตะฝุ่นแบบยก เท้ากระแทกพื้นให้เสียงดังอะไรแบบนั้นเดินให้มันสุภาพเรียบร้อยครับวางส้นเท้าลงก่อนเสียงมันจะไม่ดังไม่ใช่บางคนยิ่งมี โดยเฉพาะผู้หญิง ใส่รองเท้าส้นสูงดังป๊อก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 ก็คือพยายามให้มันเบาที่สุด เมื่อเวลาเราโตมาก็ถ้าเราเป็นผู้หญิงก็พยายามเดินให้เบาที่สุดนะลูกนะส่วนผู้ชายนี่คือมันเป็นรองเท้าถ้าเป็นคัชชูเป็นผ้าใบคงหนักมาก แต่ก็พยายามเดิน อย่าไปเตะ เขาเรียกว่าอย่าไปเดินเตะฝุ่นเตะอะไรมัน ฝุ่นกระจายค่อยๆเดินยกเท้าให้พ้นแล้วก็วางดูท่าทางสุภาพนุ่มนวล และกรณีที่ผู้ใหญ่เดินผ่านเขาบอกว่าควรเว้นระยะห่างพอสมควร คำว่าระยะห่างพอสมควรก็อาจจะ ก้าวหนึ่งถึง2 ก้าวครับเว้นระยะห่างให้ท่านเดินผ่านไป เราก็ลักษณะสำรวมของตัวเล็กน้อยคำว่าของตัวก็คือเราจะก้มกันแหละครับก้มตัวเล็กน้อยเขาเรียกว่าของตัวเล็กน้อย ให้ผู้ใหญ่นั้นเดินผ่านไปมันจะดูสุภาพมากครับเป็นภาพที่สวยมาก นะเราก็เราให้เกียรติว่าของตัวเล็กน้อย นะมือเราอาจจะกันก็ได้ แต่ก็เหมือนกับท่าก้มนะครับแต่ไม่ถึงกับก้มจน เอวคดเอวงอก็คือ ของตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย นั่นคือมารยาทในการเดิน นะถ้าเดินผ่านผู้ใหญ่ก็คือ เราก็ควรที่จะถ้าสมมุติว่าอยู่ท่านนั่งเก้าอี้อะไรแบบนี้เราก็ควรที่จะ อาจจะย่อ เข่าลงแล้วก็ค่อยๆก้มผ่านไปแต่ถ้าท่านนั่งพื้น ถ้าเป็นพื้นบ้านพื้นคนกินในวัดในวาในพื้นบ้านอะไรแบบนี้เราก็อาจจะเดินเข่าหรืออาจจะคลานเอา ผู้ชายเดินเข่าผู้หญิงก็อาจจะ เดินเข่าแล้วอาจจะคลานไปก็ได้เป็นภาพที่ สวยงามมากครับก็คือพูดง่ายว่าเป็นมารยาทที่ ต่างประเทศนั้น ไม่มีครับแต่บ้านเรานั้นมี จนได้ชื่อว่าเป็นมารยาทไทย นะนี่คือมารยาทเกี่ยวกับการ ยืนและก็การเดินเนาะ ข้อต่อไปข้อที่5ครับ มารยาทในการนั่งครับทีนี้ มารยาทในการนั่งครับบอกว่าการนั่งควรนั่งในลักษณะสำรวม นั่งพับเพียบโดยการนั่งราบกับพื้นวางมือประสานกันบนหน้าขา ทับซ้ายไว้แบบนี้นะครับ เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยในลักษณะสำรวมก็คือทับพับเพียบนั่งพับเพียบมาทับซ้ายซ้ายทับขวาว่ากันไปที่ข้างที่เราจะ มือวางข้าง นะ นั่นคือในลักษณะสำรวมนะครับ เวลาเรานั่งครับ แต่ถ้าเรานั่งเก้าอี้ เราต้องลำตัวให้ตรงหลังไม่ต้องพิงนะ วางมือไว้ที่หน้าขาก็ได้ ส่วนผู้หญิงก็อาจจะ เท้าชิดแล้วก็วางมือขวาทับมือซ้ายแบบนี้ก็ได้ในลักษณะสำรวม แต่ถ้านั่งพื้นก็คือเก็บปลายเท้าเก็บอะไรให้เรียบร้อยนั่นคือการนั่ง ตามมารยาทไทย ข้อที่6ครับการแต่งกายครับ มารยาทในการแต่งกายของคนไทยเขาบอกว่ามารยาทของการแต่งกายของคนไทยนั้นการแต่งกายควรแต่งกายให้เรียบร้อยเหมาะสมเหมาะสมแบบไหน เหมาะสมกับกาลเทศะเหมาะสมกับ สถานที่และเวลา นะทำไมถึงว่าตามสถานที่และเวลาตามโอกาสที่เหมาะสม นะเสื้อผ้าก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดเรียบร้อย เช่น เราไปวัดอย่างนี้เราก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดเรียบร้อยนะปิดมิดชิดนะใส่ผ้าถุงหรือกระโปรงที่มันยาวคลุมเข่า อย่าใส่สั้นหรือใส่สายเดี่ยวเอวลอยอะไรประมาณนั้น หรือไม่ใช่ว่าใส่กางเกง ขาสั้น อะไรพวกนี้เราก็อย่าไปทำครับคือ ทำให้มันดูแล้วดูสุภาพเรียบร้อยสมกับเป็นสตรีไทยนะครับนั่นคือมารยาทในการแต่งกาย ให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะก็คืองานมงคลเราแต่งอย่างนี้งาน ไม่มงคลหรือว่างานสีดำงานสีอะไรก็ว่ากันไป ตามสภาพครับแต่งานมงคลก็อาจจะสีที่จะใสหน่อย นะแต่งานสีดำก็อาจจะใส่สีขาวหรือสีดำเพื่อที่จะ ไว้ทุกไว้อะไรก็ว่าไปให้มันดูให้มันเหมาะนะครับถ้าแต่งตัวอยู่บ้านทั่วไปก็เราก็ใส่ชุดแบบไหน หรือถ้าชุดไปเที่ยวเราจะใส่ชุดยังไงถึงจะเหมาะประมาณนั้น นะก็คือทำให้มันเข้ากับกาลเทศะแต่ถ้าไปวัดก็คือ กายให้มันสุภาพเรียบร้อยมากที่สุดครับมันถึงจะเป็นอะไรที่ดีและก็เข้ากับนิยามมารยาทของคนไทยครับ อ่ะทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่ามารยาทในการนั่งการแต่งกายการยืนการเดินการ ทักทาย อะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มีแบบฝึกหัดให้ทำครับแบบฝึกหัดที่คุณจะให้ทำก็หลายคนมองเห็นจำนวนหน้าโอ้ยเลยละครับน้องโอยเลยว่ามันเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะครับ แต่จำนวนหน้าดูมันเยอะมากก็คือมีหน้า119 119 120 121 123และ124หน้า123หน้า124ก็คือเป็นตัวเลือกครับกขค ส่วนหน้า119ถึง121ก็ อาจจะมีนำ มาเติมคำหรือทำผิดถูกอะไรเล็กๆน้อยๆครับไม่น่าใช้เวลานานครับก็ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้ครับก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คุณก็ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ